หมอช่างของนู้นนั่น มันไม่ต้องนะเนี่ย <coughs> ไม่ต้องฝังเหล็กไง เทเลยมัน แต่ว่าก็ยกเทครับวันนั้น เอาไม้หักแล้วเก๋ โอ้โห กะมองครับ มาสวนเหยื่อครับนี่ ตกกลางน้ำ โอ้ ปลาเนอะ กาเนอะ ตกกลางน้ำ กินกลางน้ำ ลงข้างล่างไม่กินก็ตกกลางน้ำนี่ มาสวนเหยื่อนี่ กะมองครับผม มาสวนเหยื่อกลางน้ำครับ คลื่นเลย อะไรคาดเราเก๋ ปลามองไหมกัน กะมองกินกลางน้ำนะครับเนี่ย สวนเหยื่อกลางน้ำ โดนอีกแล้วครับผมนี่ สวนกลางน้ำอีกแล้ว กะมองอีกแล้วครับ จริงๆ ด้วยกัน มันสวนกลางน้ำนี่ก็ย้อนกลางน้ำไหมนี่ สองตัวแล้วครับ สวนเหยื่อกลางน้ำเฉยเลย เจอเหยื่อนิดเดียวนะครับ สวนอยู่กลางน้ำนี่ครับ ปลากะมอง ลงไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ โดนอีกแล้วครับผม อะไร เอ้า ขี้ตัง ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม ขี้ตัง <laughs> นี่ใหญ่ ใหญ่กว่านี้มีเลยไหม ฟาวเว้ย เกี่ยวพุงอยู่ดิ เออ ขี้ตัง ขี้ตังครับผม เอาเร็ว มา จุดนี้เมื่อก่อนเคยจอดเรือตกนะครับ ปลาเยอะมากครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ครับ อดีตปลาเยอะ แต่ปัจจุบันไม่รู้ มีตอด มีตอด 38 โล ถ้าไปจากบ้านเรา ไปกลับ 70 กว่าโล ก็ได้ไปแต่ยังแค่กว่าแหลมแดง แหลมแดงไกลกว่านัด ครับ อันนี้ไปทางนี้มันไม่ไกลแรง ไปทางระยองนี่ ดึงครับผม ปูอะมึง ได้ปูม้านี่ก็ดีใจเลยนี่ นี่ดึงครับผม ดึง วัด อยู่ไหม อยู่ครับ อะไรเนี่ย ปูม้านะมึง โอ้ ว่าไปแล้ว <laughs> ขี้ตังตามมาด้วย เก๋ามุกครับ ว่าไปแล้ว โอ้ เก๋ามุกมังกรครับ เฉยเลย มีขี้ตังตามขึ้นมาด้วย นี่ครับ เก๋ามุกก็เป็นแผล เดี๋ยวปล่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแผลนะครับ ขี้ตังนะ ตัวท่านฝ่ามือ เก๋ามุกกินเรา ได้ไงอะ นี่ครับ นี่คือเก๋ามุกมังกรนะครับ กินเบ็ดเบอร์ 5 ปล่อยนะครับ เพราะว่าเป็นแผล ไป รอดไหม รอดครับผม ดำน้ำไปแล้ว ว่าไปแล้ว ถ้าไม่เป็นแผลก็เอาแหละ <laughs> เป็นแผล ลุยต่อครับ ปลาเก๋าเมื่อกี้นี่ปล่อยไปแล้วนะครับ เป็นแผลนะครับ ก็เลยไม่อยากเอาครับผม เราหาปลาที่น่าเอาดีกว่า ไหนเนี่ย เดี๋ยวมันตามเหยื่อก็ขึ้นมา มันตามปลาเก๋าหนวดนี่ขึ้นมา มีขี้ตังหน้าแห้งอยู่ จุดนี้ที่ก่อนปลาเยอะจริงนั่นแต่ว่า ใช่ ก็มาจอดเรือตกประจำกับไอ้เก๋กับกบพลนั่นแหละที่ก่อน
กินไม่กินเท่านั้น
ไม่ลังๆมันไม่ค่อยมีแล้ว แปะดิ นายแห่งดาวมาโดฝ่ามือ ตอดนะคิดตังไอ้เนี่ย วัดอยู่โอ้ อะไรนี่ ไม่ใช่ ปลาครับแล้วก็ไปเกี่ยวหลุดแล้วไปเกี่ยวกิ่งน่าจะเป็นกิ่งไม้ครับผม กางไฟเก๋าแล้ว <coughs> เอ้าเก๋าอีกแล้วครับไอ้ตรงนี้ต้องเป็นอะไรทักอย่างแน่เลยการนี่เก๋ามายุอะนะ ตรงนี้น่าจะเป็นกองกิ่งไม้นะครับเก๋าเมื่อกี้เป็นมุกมังกรนะครับ คราวนี้เป็นกลืน
ดอกดำ
<laughs> ดอกแดง เป็นเก๋าดอกแดงครับผมตัวเมื่อกี้ปล่อยตัวนี้ปล่อยได้ไหมเนี่ย
ปล่อยลงหม้อ
ปล่อยลงหม้อ ปลดยาอยู่ดิ เดี๋ยวผมปลดก่อนนะครับ เก๋าตัวที่สอง ผ่าน <laughs> ไปแล้วครับ ป้าไปแล้ว กำลังจะปล่อยพอดีครับไปเลย แต่เก๋ามันทนนะกันนะ สองเก๋าแล้วครับกับเบ็ดเบอร์5ผมสายยังดีไหมเนี่ย ดีอยู่เริ่มเป็นรอยแล้ว ดึงไปแล้วครับผมดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วครับ วัดอยู่ไหม อยู่ครับผม อยู่ปลาอะไรครับมาดูกัน โอ้ข้างปานตัวสวยเลยครับนี่ เป็นข้างปานนะครับ ตัวสวยเลยครับ ได้ข้างปานมาตัวนึงแล้วครับตัวสวยเลยครับผม เหยื่อชิ้นใหญ่นะครับ ดึงออกไปแล้วครับดึงออกไปแล้วดึงออกไปแล้วดึงออกไปแล้วครับ ปล่อยกลับมาแล้วครับดึง อย่างนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับตัวเป็นปลาหมาหลงครับผม หมาหลงหรือปลาเก๋า ดึงครับผมดึง วัดอยู่ไหมอยู่ครับผมอยู่ ปลาอะไร อยู่ครับอยู่ อ๋อข้างปานตัวใหญ่อีกแล้วครับ ข้างปานไซส์สวยๆตรงนั้นเลยครับ ดูแต่ละตัวครับผม ใหญ่มากครับไซส์3 นิ้วเลยครับผม สวยงาม ปลาแกงเรา สองตัวแล้วครับ เจอไซส์ big ทั้งนั้นเลยครับ เป็นข้างปานไซส์ big ทั้งนั้นเลยครับวันนี้ โอ้ฝนลงฝนลง ฝนลงแล้วครับ ฝนลงนะครับ ตอดครับตอดดึงโอ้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  โอ้ตอดครับผม ตอด โอ้ นี่ดึงเลยครับคราวนี้ พาไปเกี่ยวกระชังครับ พาไปเกี่ยวกระชังครับ นี่ปลายังอยู่นะครับพาไปเกี่ยวกระชังครับผม ออกแล้วครับ ออกแล้วครับผม โอ้ กระพงแดงครับ เป็นกระพงแดงนะครับ โอ้ ไหนปลา เรียบร้อยครับกระพงแดงไซส์สวยเลยครับ ครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ ผ่านนี่ ครึ่งกิโลแน่นอนครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยว นี่ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ผมว่าแล้วน้ำอย่างนี้ต้องมีกระพงแดงนะครับ ผมใช้เบ็ดเบอร์12นะครับวันนี้ ไซส์สวยครับผม นี่ครับ ตัวนี้ ครึ่งกิโลนะครับแน่นอนครับผมมี5 นิ้วเต็มๆครับเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้แล้วเอาปลาไปเก็บนะครับ เผื่อมีฝูงมานะครับ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้ก่อนครับ เราเกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาปลาไปเก็บนะครับ เผื่อว่าปลามาเป็นฝูงนะครับ ผมคิดอยู่แล้วว่าน้ำอย่างนี้น่าจะมีปลากระพงแดงนะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาไปเก็บนะครับ นี่เกี่ยวเหยื่อทิ้งไว้แล้วเอาปลาไปเก็บก่อนนะครับ เกือบกิโลนะครับตัวนี้ ให้เจ็บ เรียบร้อย นี่ครับ ปลากระพงแดง กินอยู่ครับ ปลากินอยู่ครับผม กิน กิน โอ้ ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้วครับผม ดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว วัด อยู่ไหม อยู่ครับ อยู่ ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ เป็นกระพงแดงอีกตัวครับนี่ ผมบอกแล้วว่าน่าจะมาเป็นฝูงนะครับ ตัวนี้ นี่ อีกตัวครับ ตัวที่สอง ตัวนี้ปล่อยนะครับ เล็กไปครับผม โอ้ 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 ออกจากลำน้ำ โอ้ นี่ตัวนี้เล็กไปนะครับ โอ้ ตัวเล็กครับ ปล่อยครับ ต้องหนีไปอยู่ขนำโน่นครับ เพราะว่าฝนมาหนักมากครับ โอ้ ลมแรงด้วย ทันพอดี ฝนอย่างหนักเลยครับ ฝนแล้งแล้วครับ กลับแล้วนะครับ วันนี้ครับ ได้ปลาพอได้แกงแล้วครับ เมื่อวานนี้ปล่อยไปนะครับ วันนี้นี่ครับ ได้กระพงแดงครับผมตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาข้างปานครับ สองตัวไซส์สวยๆ ครับ ตัวเล็กตัวหนึ่ง ตัวนี้กลืนนะครับ ถ้าไม่กลืนก็คงปล่อยครับ แล้วก็กระพงแดงตัวนี้ประมาณ 5 นิ้วครับ ครึ่งกิโลได้ครับผม กลับก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ